สวัสดีค่ะ วันนี้มีเสื้อผู้ชายมาแนะนำบ้างนะคะ เสื้อผู้ชายที่ตัดจากปาเต๊ะจากทางร้านเรานะคะ ร้านเราเนี่ยรับตัดเสื้อผู้ชายด้วยนะคะ นอกจากรับตัดเสื้อผู้หญิงแล้วนะคะ ร้านเราเนี่ยตั้งอยู่จังหวัดตรังอำเภอห้วยยอดนะคะ มีเก็บเงินปลายทาง สั่งตัดได้เลยนะคะ มีเสื้อผู้ชายตัวนี้ก็คือเป็นคอพระราชทานนะคะ ตัวนี้เป็นสีเหลือง ตัวผ้าใช้ผ้าพันงานไทยนะคะ ตัดออกมานะคะ ค่ะ แขนยาวเนี่ยราคาค่าตัด แปดร้อย บาท แขนสั้น เจ็ดร้อย บาทนะคะ ทุกทุกตัวคือจะอัดกาวค่ะ อัดกาวปูกาวให้อย่างดีนะคะ ค่ะ เสื้อมันจะปูกาวแล้วมันจะดูดีกว่านะคะ แนะนำให้ปูกาวนะ ค่ะ อันนี้เป็นสีม่วงนะ อันนี้พร้อมขายหน้าร้านเลยนะคะ ใครที่ต้องการก็คือมีอก สี่สิบสอง สี่สิบสี่ แล้วก็ สี่สิบ นะคะ ค่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ ใกล้นะ จ้ะ สีต่อไป สีฟ้าเข้มนะคะ ตัวนี้เป็นลายปลานะคะ ลายปลานะ ค่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ ตัวนี้ก็คือราคาผ้า ราคาค่าตัดคือ แปดร้อย บาท รวมค่าผ้าก็คือ สองร้อย บาท เป็น หนึ่งพัน บาทนะคะ ตัวนี้คือราคา หนึ่งพัน บาทนะ จ้ะ ตัวต่อไปนะคะ แขนสั้น แขนสั้นคอจีนนะ ตัวนี้คือค่าตัด เจ็ดร้อย บาท ค่าผ้า สองร้อย บาท เป็น เก้าร้อย บาทนะคะ ทุกตัวเราอัดกาวให้เรียบร้อยนะคะ คือใครที่ตัดก็คือสามารถเลือกลาย เลือกลายผ้า แล้วก็เลือกผ้าตัวไหนก็ได้ในร้าน แล้วก็สั่งตัดวัดอกส่งมา ทางร้านจะตัดให้แล้วก็ส่งให้ลูกค้านะคะ ใช้เวลาตัดประมาณ สามถึงห้า วันนะคะ อยู่ที่ว่าคิวยาวไหมนะคะ จ้ะ ต่อไป สีเหลืองๆครีมครีมนะคะ ค่ะ ตัวผ้าก็ใช้ผ้างานไทยนะคะ ราคา สองร้อย บาทนะ ก็ค่าตัวแขนสั้นอย่างนี้ ค่าตัด เจ็ดร้อย แล้วก็ค่าผ้า สองร้อย ก็เป็น เก้าร้อย บาทนะคะ ค่ะ ด้านหลังนะคะ นี่ผ่าหลัง ใครต้องการแบบไหนคือสามารถบอกเราได้ ต้องการแบบไหน อยาก อยาก เอ่อ ผ่าข้าง ผ่าหลัง คอปก อันนี้จะเป็นคอจีน คือสามารถบอกได้หมด นอกจากตัดเสื้อผู้หญิง ตัดเสื้อผู้ชาย ตัดผ้าถุง ตัดชุดเสก ร้านเราก็มีตัดกางเกงนะ กางเกงก็แบบที่แม่ค้าใส่นะคะ ตัวนี้เป็นงานปาเต้นะ ตัดนะคะ ซิปข้างนะ แล้วก็ขาแบบนี้ทางร้านเราก็ตัดนะคะ ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวหันกล้องมาดูทางนี้นะคะ ค่ะ เนี่ย ขาบาน ขา ขากระดิ่ง ขาเดฟ ขากระบอก ขาสั้น ตัดหมดนะคะ ร้านเราเนี่ยค่ะ ตัวนี้ตัวนี้ค่าตัด แปดร้อยบาทนะคะ อัดกาวให้อย่างดีนะคะ ส่วนผ้าเนี่ยเลือกได้เลยว่าเอาผ้าตัวไหนอาจจะเป็นผ้าอินโด ผ้าพันงานไทย ผ้าปาเต๊ะ สามารถตัดได้หมดนะคะ อยู่ที่ลูกค้าเลือกลาย คือชอบลายไหนก็บอกได้เลย สามารถบอกเราได้ว่า ต้องการลายไหนชอบสีอะไร แล้วก็สั่งตัดทรงอะไร แจ้งเอวสะโพก แล้วก็ส่วนสูง ทางร้านจะจัดการให้ค่ะ ค่ะ ใครสนใจแบบไหนก็คือทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ คุยกับ แม่ค้าได้ แม่ค้าใจดีนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ร้านเรามีเก็บเงินปลายทางอย่าลืมนะคะ สวัสดีค่ะ